เต้าซื้อเด้อถูบาทเนี่ย
<laughs> กิน
ไข่มดแดงเนี่ยกูอิ่มแล้วเด้อบาทเนี่ย
รีบกิน หันว่าแซ่บก็สิให้เซาซื้ออีหยังก็สิซื้ออีกซั่นตั่ว
อืม บ่
ย้านเบิดเงินติ
อืม
<laughs> ซั่นคือว่าเจ้าของบ่กระจอก <laughs>
บ่มันกินรู้แล้ว
เออแซ่บจ้ะพี่น้อง
อืม
แกงผักหวาน
ทั้งก้อยทั้งแกง
ผัก ผักผักหวานตัวนี้ไปเล็มต้นของเฮาเด้เนี่ยแม่
ทั้งก้อยทั้งแกงแล้ว
เออได้กินซุอย่างแล้วไข่มดแดง
อืม
อืมอันอืมอาหาร อาหารอีสานบ้านเฮาเคยอยู่เคยกิน
อืม
กินบ่ได้ก็แซ่บบัดนั้นเด้อค่ะพี่น้อง
นั่นละ
อะไรแมงวันนำ
แซ่บกะเศร้าบาดเนี่ย
เอ้ยเพิ่นว่ามันแพงเพิ่นย้านเบิดเงิน <laughs> ผู้เฒ่าเนาะจ้ะก็สิเป็นคือกันซุคนจั่งซี้ล่ะ
บ่มันกินดูมันกินอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วแม่นบ่
อืม
โอเค ตีอิ่มแล้วเด้อ
อืม
แกงผัก จากอีตีว่ามันอิ่มคือมันย้านเบิดเงินว่าซั่นว่า
บ่
<laughs>
คันสิบ่อิ่มก็ซื้อโลดศูนย์น่ะ
เออ อั่นแม่ยายพรบ่อยู่บ่ได้นั่นช้อนกลางเด้ออืมหูดกินใบบ่ได้ลิออกเนาะหูดเลย
อืม เออมันบ่ลิ
อืม เออหั่น
เนี่ยหูดกินหู
เออออกกำลังมือออกกำลังไม้ไปเอออืม เด็ดมาจากต้นเดี๋ยวนี้จะมีผักหวานน้อยๆอยู่สองต้นในบ้านปลูกได้จักปีแล้วฮะห้าปีหกปีแล้ว
อืม
อืม เอ้ยถ้ากินถ้ากินหยังอีกเนาะถ้ากินเห็ดละโงกเด้อบัดเนี่ยเห็ดละโงกเห็ดไข่หลังบ้านเด้อผักหวานปลูกก็ได้กินแล้วเนี่ย
อืม อืมผักหวานเขาปลูกก็ได้กินแล้ว
อืมถ้ากินเห็ดละโงกกับเห็ดไข่เด้อหลังบ้านปลูกต้นยางบาดเนี่ยผักหวานนี่ปลูกก็ได้กินแล้วเนี่ยเพิ่นเอ
อืม้
ยอายุมั่นขวัญยืนเนาะเอา
แม่มันได้กินทุกแนวล่ะ
อืมของเคยกินพี่น้องกันว่าแกงคันว่าแกงอันบักไข่ผำก็แซ่บแซ่บพี่น้อง กินบ่ได้กูก็แซ่บบัดนั้นแล้วว่าแกงบักไข่ผำ
มีอีกก็ซื้อมาโลด
แล้วตีแล้วว่าบักไข่ผำพอบ่ได้ซื้อบัดนั้นโลดเด้อแต่ว่าแซ่บอีหลีเนาะแม่เนาะ
มันแซ่บอีหลีนะมันเป็นอิหยัง
<laughs> ข้อยกับเจ้าได้มักกับแกงบักไข่ผำอีตีก็บ่กินยายพรก็บ่กิน
อืม กินก็สร้างแม่มันกูกินเอง
ไล่แมงวัน <laughs>
เอาอีกละ
ขนมเส้นกับข้าวอีตีเฮ็ดน้ำยาขนมเส้นพร้อมเด้มื้อเช้านี้อืมหั่นกินได้ค่ะพี่น้อง
ได้เนาะมันจัง
เออ
เยินกินบ่ได้มันสิเยินหรือ
กินได้ อันนี้ขนมลูกหลาน ลูกหลานอันหมออัน อันอันแล้วอยู่อัน
พูดอะ
เกาหลีแล้วส่งมาให้สิเอาไปสิเอาไปให้เพิ่น
ขนมเส้น น้ำยาคุณยังยังนะพูดอะ
มองเพิ่น
แต่
แซ่
น้ำยา
แซ่บ
บอีหลี
ปากกาเด้อ
จังยัง
เราสู
ค่ะพี่น้อง
นะพูดอะ
แซ่บกินเลย
น้ำยาปากกา เพิ่นอีนี่สิกินข้าว
ก็สิกิน
อืม
กับขนมเส้นเด้อบัดนี้อ้าวคัก
กับข้าว
เอาโลด
ๆอืม
เป็นกูอยากกูยังจะกินขนมเส้นน่ะ
อืม
อืม
ล้างมันเน่าก่อน โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน
อืม
เอาจักเบิด
แกงอาหารอีสานขาดปลาแดกกับชูรสบ่ได้เด้อค่ะเด้อ <laughs> เอ
จางคือเข้มละแม่
้
พอดี
ผักหวานก็พอไปเล็มมาได้ถ้วยหนึ่งก็ไข่เนาะตีเนาะ
อีนางไปเล่นมากำนึง
ตีกูว่าคิ้วบัดนี้มึงเติมเด้อเวลาตีเด้อ
โอ้ยอีน้องออยว่ามันเข้มแล้วว่าเติม
บ่บ่มาให้เติมแบบนั้นให้มันใหญ่ขึ้นจักหน่อยพุ่นอยากสวยอยากงามเด้อ
มันมันยัง <laughs>
หุ่นบ่ให้แต่ใจเอาเด้อค่ะเด้อ
อันบ่มีหลานสาวสักคิ้วก็บ่ได้เฮ็ดน้ำหมู่ดอกเขาบังคับเฮ็ด
<laughs> อิ
บ่กล้า
อันนี้เห็นมันเฮ็ดแต่มันเรียนมันใหม่ๆพุ่นเด้อเนี่ย อืม
ลูกหลานผู้ใดก็ได้
อืม
มันมาบ้านนี้แม่โซนสิเฮ็ดให้เบิ่ง
นี่
<laughs>
ว่า
เออ
เฮ็ดแข่งเล็กน้อยอันเด้ติ
<laughs> ว่าไปสละว่าซั่นนะ
คือคือเฮ็ดได้ใช่บ่ติ อันยายเหนือจินสิว่าจาง
อืม
แม่นบ่แม่
แม่น
ช้อนกลางเด้อช้อนกลางเด้อยายพรบ่อยู่ก็ช้อนกลาง
มากลางมาแกงหยังเราโคเล่ไปแล้ว
แต่แม่มันสิกลางบ่กลางซะ
ข่อยบอกยายพรเด้
บอกกูก็บ่งึดแม่มันเป็นลูกกู
พอดีแล้วตีบ่จำ
ยามใดมาจัดมาแจงว่าซั่น
แค่
อืมหอบอัญญาอัญญามันจะแม่
อืม
อืม
เราเว้าพื้นแล้วเลยเราไปอยู่เฮ็ดจังไดก็แม่บัดมาแล้ววางได้ก็เฮ็ดจังไดก็มาเฮ็ดนาเด้อ อืม ซ่อนกลางเด้อซ่อนกลางเด้อ